ทุกคน ต้นข้าวมันมีหลายหลายอย่างนะ แต่ผมไม่รู้ต้นข้าวมันต้นข้าวต้นนี้มันต้นอะไร น่าจะเป็นข้าวนะ ใช่ข้าวไม่รู้นะ นี่รวงข้าวนะเนี่ย อันนี้รวงข้าว ทั่วไปใช่ไหมเนี่ยใช่นะ นี่เมล็ดข้าว นี่เมล็ดข้าวนะ แล้วต้นมันสีอย่างนี้มันต้นอะไร ใบมันก็คล้ายใบยะคานะ นี่ข้าว อาจจะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะหรือยังไง ให้ผมไม่รู้นะ อาจจะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะ เนี่ย เดี๋ยวใส่แว่นก่อน อืม เนี่ย ข้าวญี่ปุ่นหรือเปล่า ทำไมมันแฟบๆอย่างเงี้ย โอ้ย <laughs> มันกำลังโตเอ๊ะแต่ใบมันสีม่วงๆอ่ะ ใบสีม่วงๆแล้วใบสักๆมันจะคา แต่คงจะเป็นต้นข้าวอยู่แล้วนะ แต่ผมก็เพิ่งเห็นนะจะเป็นข้าวญี่ปุ่นหรือเปล่า เมล็ดอย่างนี้ อ๋อ น่าจะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะ ไม่รู้ข้าวอะไรก็ไม่รู้ ก็แปลกดี เราก็เห็นมันเออเห็นใบมันจะเขียวๆใช่ไหม เนี่ยทั่วไปใบเขียวๆ นี่ข้างๆเนี่ยมีรถมานะ นี่ นี่นี่นี่ ใบมันเขียว ใบมันเขียวนะ ใบแบบนี้ มันก็เลยอ่ะ เออเห็นไหม มีให้เห็นสองอย่างอันนี้ใบจะเขียวๆมีรวง แล้วก็ใบต้น แล้วก็ใบม่วงๆ โลกน่าอยู่ นะเรามีพันธุ์พืชที่นานาพันธุ์นานาชนิด สุดสวยมากครับ โอเค